สถานการณ์ที่ลำเชียงไกรก็ หลังวัดด่านติง ครับตอนนี้ก็ทางนี่ทางไปบ้าน อะไรล่ะ ในลำเชียงไกรครับต้นมาจากในเมืองเลยครับน้ำมารวมกันตรงนี้ครับ ให้ชาวบ้านก็กำลัง ขน จอกแหนอุดทางตันให้ออกมากที่สุดครับ วันนี้น้ำขึ้นไม่ลุงครับ
ขึ้นขึ้น
คือไหลอยู่เนาะ
ครับหลาย
คิดเขาว่าจะเห็นนายอำเภอว่าจะมาอีก
มาไปแล้ว
เขามาไปแล้ววะมากี่
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ความหมาย น้ำมันจะมาอีกไหม
โอ้
มาอีก
มันต้องมาเลยครับน้ำมันยังไม่เวิร์ดง่ายดอก
นี่ โอเคครับ
ดูแล้วมันต้องมาอีกเพราะว่ามันยังมีฝนตกอยู่
อ๋อโอเค
เขื่อนก็เปิดมาเรื่อยเลย
นี่
พอมันจะมาตั้งแต่เขื่อนลำตะคองด้วย
อ๋อจะขึ้นลำตะคองดา
เขื่อนลำตะคองมันจะเลี่ยงเมืองออกมาเนี่ย
แต่นี่เช้า กับอันนี้ข้างหน้าในบ้านอะไรเนาะ
อันนี้ก็ด่านติงเลยครับ
ฟังฟังนู่นน่ะ
ฟังนี่ก็ด่านติง
ด่านติง
ครับ
อ๋ออันเดียวกันแต่ว่าอันนี้สะพานข้ามแต่ในชาวบ้านก็ไปมายังไงล่ะครับ
ครับ ครับนี่ ก็นี่แหละเดินกันถามไปแค่นี้แหละครับ
ก็เดินข้ามไปข้ามมา
ครับ
แต่ถ้าไปเมืองเนี่ยไปได้อยู่ไหมครับฝั่งกันเนาะ
ไม่ได้หรอกเส้นนี้ไปไปไม่ได้ต้องกลับ
ไปไม่ได้ต้องออกกลับมาคืน
ครับครับ
โอเค
ไปเมืองกันไปเมืองกันน้ำท่วมตรง
เส้นทางไหน
ถนนนะ
เส้นเส้นถนน
เข้าบ้าน
เส้นที่ไปทางนนไทยเนี่ย
ชนบทครับครับครับเส้นนั้น
ไปไม่ได้อีกเนี่ย
เส้นนั้นจะท่วมแล้วครับ
นั่นก็ท่วม
นี่
แต่ว่า
ครับ
ท่วมจุดเดียวเป็นหนอง
ลึกไหม
ประมาณหัวเข่าเลย
ประมาณ
มอไซค์ก็ไปไม่ได้
สามสิบเซนสี่สิบเซนแหละมอไซค์ก็เชิงยากเลยครับ
มอเตอร์ไซค์ก็วิ่งแทกไป แต่ว่าก็ดันแทกน้ำไป
แต่รถใหญ่ รถปิกอัพสูงๆน่าจะได้เนาะ
สูงไปได้อยู่
ปิกอัพ
โอเคครับ
ปิกอัพยกสูงไปได้
แต่ปิกอัพมันก็
อ๋อโอเคครับ
เครื่องแทกน้ำ
โอ้อันนี้ก็
เฮ้ยเฮ้ยนี่มาจากป่า
ถือว่าวันนี้ขึ้นมาประมาณสักหัวเข่าเนาะ
เออ มุดมาจากป่า
ครับ
วันนี้ขึ้นประมาณหัวเข่าเนาะ
ครับวันนี้ขึ้นเยอะครับน้ำ
วันนี้ขึ้น มาเช้าอยู่ขนาด
กับ
กลางคานนี่
ขึ้นขึ้นประมาณ
กลางคาน
มา
สามสิบเซนแหละยี่สิบเซนสามสิบเซนแหละแต่เช้ามันนี่
อืม อันนี้ ก็ชาวบ้านมาช่วยกันดูแล เอาจอกแหนออกจากทางอุดตันนะครับ ครับ
แล้วมันจะขึ้นเรื่อยๆครับมันยังไม่ทันลดขึ้นหรอกหรือเรา
ยายลำบากไหมแม่ยาย ไม่ลำบาก หรือว่าเคยมันมาจำอยู่แล้วเป็นทุกปี
จำอยู่
<laughs> ลำบากเนาะ <laughs> ไปมาไหนก็ยาก
มันทุกปีแล้ว
<laughs>
ท่วมทุกปี
จำทุกปี
เรากลายมันท่วมนั่นนี่
<laughs> ใช่ใช่
สะพานมันต่ำเนี่ยมันต้องแก้ไขสะพานตัวนี้เดี๋ยว
เนาะ นี่ก็มารีวิว
ทำให้น้ำมันไหลมามันเขื่อนลำเชียงไกรแล้วก็เขื่อนลำตะคอง
ครับก็มาดูพี่น้องบ้านเอง
รวมมารวมกันอยู่ตำบล
ครับ
โคกสูงอยู่
ครับ
ตำบลโคกสูง
อันนี้
แม่น้ำนี่ก็รับมาจาก
บ้านเหนือนี่ไม่ไหวเลย
ด่านขุนทด
คุณโทษดา
ด่านขุนทดที่ลงมาลงวัดหลวงพ่อคูณเขตนั่นแหละลงมา
บ้านเหนือไม่ไหวเลย ไหลลงมา
อ๋อมันก็จะเขาลำเชียงไก่ใช่ไหม
นี่เลยครับ ครับมามันจะเขามันจะลงมาบัลลังก์อำเภอตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยเลยจะลงมา
อ๋อ ลำเชียงไก่มาบ้านเอง
ตำบลด่าน ครับเลยมาบ้านเอง
แต่อีกเส้นหนึ่งก็มาจากในลำตะกองเนี่ย
ลำตะคองก็จะมาตะวันตกโคกสูงอ่ะตำบล
ครับ
ตำบลไอ้ มันก็จะคุดทางเลี่ยงออกมาตำบลตำบลพุทรามั้ง
อ๋อใช่แล้วจะมาเข้า
ครับมันจะมาลงมาไอ้ ตำบลโนนไทย
ลำเชียง
มาอำเภอ อำเภอโนนไทยเนี่ยแต่ว่าตำบล เนี่ย
บัลลังก์ไหม
ไม่ บัลลังก์ไม่น่าใช่บัลลังก์มันอยู่สูงไปนู่นครับ
คนละเส้นเนาะ กำปัง
เออตำบลกำปังนี่แหละเนี่ยแล้วลงตำบลกำปัง
ใช่ไหม กำปังแล้วก็มารวมกันนี่
ครับมานี่มันรวมนี่
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
มันรวมเป็นสายนี่แหละครับ
ครับเอิญมา
เวลาแรงไปเดินมา
ดู
แต่เวลาแรงมันก็ไม่มานะครับน้ำแข็ง
เดินมาพอเดินมาพอกูปิดกัน
อยากได้อยากได้เนาะตอนนี้เองก็อยากได้ก็ไม่มาจ้อย
เวลาพอ เหลืออะไรก็ตีมา
เวลาเหลือก็ไปไหนไม่ได้นี่บนนนไทยฝั่งทางโน้นด่านตำบลด่านจากเขาก็ไม่ให้ไปนะเขาติดเขาติดถนนเขาติดด่านเอาไว้ไม่ให้น้ำทะลักไป
โอเค ไม่ด้านจากไม่ปล่อยด้านจากไม่ปล่อยมาแล้วใช่ไหม
ตำบลด่านจาก ด่านจากเขา เขาไม่ให้น้ำนี่ลงไปครับ
จากไป
อ๋อ
ปกติน้ำนี่มันจะลงไปด่านจากด้วย
นี่ที่ไปด้านจากก็จะไปดอนเท่าใช่ไหม
ครับครับ
แต่นี่ดอนเท่าไม่มาแล้วใช่ไหม
แล้วถ้าไม่มา
เออไม่ไปดอนเท่าแล้วอ๋อ
ครับเพราะว่ามันจะมาแต่ทางนี้ทางเดียว
เดี๋ยวมันก็แบ่งกันไปเพราะว่ามันมาจาก เขื่อนนั้นนู่นเขื่อน
ก็ตอนนี้ก็มา พูดคุยกับลุงสองท่าน
มาจากเขื่อนลำเชียงไกลไป
ครับ ลุงเป็นเจ้าหน้าที่อบตนี่ครับ ใช่ไหม หรือว่าชาวบ้าน
ทั้งนี้ทั้งนี้เขาทำงานอยู่ในอบตแหละทำงานรักษา
อบต ป่าโอเค
แต่ผมก็นี่แหละชาวบ้านนี่แหละครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ